TOYOTA SIENTA คันนี้นะคะเป็นตัว 1.5G บอร์ดตัวนี้มัน 7 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นจะขนคนที่บ้านไปสบายมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเจี๊ยบเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะจะพามาพบกับเจ้าคันนี้เลย TOYOTA SIENTA รถอเนกประสงค์ที่ใครหลาย ๆ คนกำลังมองหา คันนี้นะคะเป็นตัว 1.5G ออปชั่นอะไรไปดูกันสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ นี่เลยมาพร้อมกับ ประตูไฟฟ้า หนึ่งข้าง นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่แค่เพียง 100,000 นิด ๆ เท่านั้น อันนี้นะคะบอกค่อนข้างกว้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ บอร์ดตัวนี้มัน 7 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นจะขนคนที่บ้านไปสบายมากนี่ คันนี้นะคะเป็นรถสวยรถที่สวยมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่ขนคนนะคะ สามารถพับเบาะ ยังมีพื้นที่ให้ใช้สอยได้กว้างขวางมากนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจนน้ำแอร์หลังก็มีนะคะ ข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อน สำหรับใครที่มองหา Toyota Sienta นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาสบายๆกระเป๋าอยู่แค่เพียง 338,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถปรึกษาเคสได้ตามเบอร์นี้เลยแล้วเจอกันค่ะ